นั่นมาสองตัวครับเนี่ย ยังไงดีครับ
นี่ก็ปลาขาวคุยล้ำเลยอยู่
นี่บ่ ทั้งสองตัวเลยบ่
ทั้งสองตัว
โอ้ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกครับอีก เป็นอีกคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับครับครับขออนุญาตถ่ายคลิปเลยครับ อ่าครับ ฟังนี่ก็ได้คือกันครับเดี๋ยวมาก็ได้ โอ้มาก็ได้ครับ
ทั้งนี้ป่ามันบ่เต้นอยู่ทั้งนั้นนะมันบ่มีป่าเต้น
อืมแต่ว่าป่า ก็ได้อยู่เนาะครับเนาะแต่ว่ามันสิบ่เต้นซ้ำทางพุ่นปานใดเนาะ
เอาด่างไงลงมันก็หนักคนมันบ่ถือวงนึงหันก็เลยฮื้อไปไว้ด่างไง
ที่ อืม โอ้ที่แรก
มอง มองหันมันถือดีมื้อเช้านี้เราติบ่ได้
ครับ มัน น้ำมันนั่นไหลไปจังซี่บ่ฮะ
มันไหลไปพุ่นละ
ครับน้ำมันตาดไปจังซี่เนาะมันเลยถือกี่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันมาไหลวนอยู่อยู่นี่มื้อเช้านี่ผัดไทยก็นี่อยู่
อืมครับก็ก็เห็นได้อยู่ครับพ่อได้อยู่เนาะ
อืม
พ่อได้อยู่แม่เราได้อยู่ แต่ว่าป่ามันก็สิบ่โดดดีครับทำฟังพุ่น
น้ำบ่ไหล
ครับ
มองหันกระถือดีอยู่ แต่ว่าว่าเพิ่นเพิ่น
แต่น้ำยกคุณบ่
นั่นมองสะดุ้งมอง
อื ม
ของอยู่หัน
ครับ อันนี้มันสะดุ้งหอยเนาะหกศอกนะครับเนาะ
อันนี้ไปไว้นี่มันหนักมันบ่ถือหลายก็เลยหนักเลยซื้อไป้ไว้
<laughs> เอ อ อุ ย ฟังให้พุ่นมันป่ามันไปพุ่นดีๆพุ่นน่ะ
อืม มันขึ้นพุ่นละมันแล่นขึ้นพุ่น
พุ่น ครับ ป่าทั้งพุ่น ครับเราลุ่นหลังนี่นะครับ เนี่ย มันเป็นยังไงบัดบัดกล้องมาแล้วมันเป็นยังไง <laughs> มันเออ
บัดกล้องมาแล้วมันย่านกล้องแล้ว
มันย่านกล้องบ่ <laughs> ไปใช้ก็คือเป็นยังสั้น <laughs> ปลากระไหลนะครับน้องนี่หญ้ากระไหล
ไอ้อยู่สักหน่อยนี่ก็เบิดละ
ครับ <laughs> เดี๋ยวหญ้าไม่ง่วง <laughs> คุณรุ่นก็ได้ ผู้
ผู้เสียให้ยกก็เสียให้ยกอยู่ซั่นเนาะ
เออผู้ผู้เสียก็เสียคักเสีย <laughs> ผู้เสียก็ได้
เอ๊ะ
นะครับมาแล้วครับมาแล้วเอา ตัวงามๆเลยครับเนี่ย
เออ
ปลาอีหยังครับเนี่ย
ปลาอีหยังบุนี่
ปลาคุยล่ามบ่
คันว่าปลาขาวคุยรามผัดบ่แม่น
เตี้ย
ปลาบ่เต้นดอก
ครับ
นี่ละค่อยถือเอา
ครับ
หลายๆบาทได้ตัวหนึ่งสองตัวนี่ล่ะมันเจ้าค่อยบ่เมีย
ครับ ครับ จุดนี้นี่ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันสิบ่โดดคืออย่างฝั่งทางน้ำไหลนะครับเนาะ
อืม ทั้งนั้นมันโดด
ครับ
ทั้งน้ำไหลปลามันขึ้น
อืม
เลียนขึ้นน้ำน้ำ มื้อเช้านี่บ่มีปลาโดดจังซี่เด้
มาแต่มื้อเช้า
มื้อเช้านี่โอ้ยซุมนี้เขาเจ้ามาแต่เช้าพุ่นพุ่น
เอ เออโอ
แกมา
้
สามโมงที่เขาเจ้าค่อยมาว่าสิบ่มาดอก
ครับ
อัน หมู่เขาว่าคือบ่ไปตึกป่าว่าซั่นก็เลยออกมา
ครับ มันนั่นมันหัวกันมามื้อนี้เนาะป่าเนาะ
มามื้อนี้ล่ะน้ำมันหัวตะไหลนี่
น้ำ ครับ เสียครับเสียเนี่ยกองเสียเลย
ผู้ตึกโดนสิตาย
<laughs>
ยกสะดุ้ง อะไร
ครับ
กองเสียก็เสียแม่นอยู่จั่งซั้น
<laughs> เสียครับ ครับ มาครับมาครับ
เนี่ยเอาบัตรละโตจั่งซี้ล่ะ
ครับในบาทละตัวครับยังดีครับ
มันจะค่อยบ่เมื่อยไปตึกจั่งซั้นโอ๊ยบ่ไหว
ครับ อืม น้ำมันไหลเนาะมันก็ต้าน
เออ
ครับ บรรยากาศนะครับหากิน หาอยากหากิน อีสานบ้านเฮานะครับเนาะยกยอยกสะดุ้ง
เออ หาไปจั่งซั้นล่ะใครคนอยู่ซื่อๆเนี่ย
ครับ ซุมื้อซุมื้อได้ไปยกไหม ซุมื้อนี่
บ่เมื่อวานนี่แม่ก็บ่ได้มา
เด้
ว่าแต่มามื้อนี้ล่ะ
มันมันก็สิหัวแต่มีป่าเนาะแม่นบ่
น้ำน้ำมัน
น้ำมา
น้ำมันน้อยน้อย
ครับ
มันก็หัวแต่มาน้ำลงไปปลามันก็หัวแต่ขึ้นมา
อืม เพราะว่าช่วงถือหลายถือช่วงน้ำแรกๆแม่นบ่ที่เขาเอาไปยกอยู่หนองข้างในเนาะ
อยู่อยู่นี่มันบ่ทันมีน้ำจักเทื่อมันหัวแต่มีน้ำนี่หนึ่ง
เท่ ครับ พู้นนะครับเอามาแล้วมาแล้วมาบาทละโตเก่าครับ
เออบัดละส่ำนี้ล่ะลูก
อืม ปลาตัวงามอยู่ครับ
จ้ะ มันไข่มัน
ยามบ่มียามบ่มีปลายกปลาคาบของก็ยังเอาเด้
แม่น
<laughs>
ปลาทับของเขาเจ้าเอาไปตากแดดแล้วก็เขาเจ้าก็เฮ็ดปลาแดกมันยังบ่ได้คั่วยาก
ครับ อืมเด้ บ่ต้องคั่วขี้คั่วหยังเล่นบ่
บ่ปลาทับของ
อืม จักโมงแล้วครับนี่กลับนี่
จัก
ยกฮอดค่ำ
บ่บ่ค่ำดอก
เด้
หลานอยู่เรือนผู้เดียว
โอ้ มาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอยู่ ตัวนี้ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็มาซื้อเนาะอยู่
เออ
ข้างทางเนาะ
เขาให้เราเท่าใดวันหนึ่งอะร้อย
หนึ่งให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยคันให้มันพามาขายนี่ก็บ่ได้แล้วทำ
มันทาก็จะขายแพงบ่ ยังไง
เขาขายเป็นจาน
ครับ
บ่พอสิบโต
อืมเมียนอยู่ครับ
จานละสี่สิบบาท
อันนี้ได้หลายเกือบเกือบสองถ้วยไปแล้วเพิ่นได้เพิ่นนึง ครับ บาทได้บาทบ่ได้ครับแต่ว่าก็ถือว่าได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
คุณนะ
แล้วเราก็ดึงพ่อตายพู้นแหล้ว
ครับ
สู้บ่ไหวแม่บ่ไหว
<laughs>
เอิ้นไปตึกถูกแต่ก็บ่ไป
ลางคนนี่ยกตามกองเสียเด้กองเสียบอกว่ายกก็สั่นก็ยกก็สั่น <laughs> บ่ได้พักหรอ
ใช่แล้วมันก็สิไปโพสต์แล้วบอกหั่นนะ
<laughs>
คันคนบ่เซาเบิ่งอย่าเฝ้าเมียเด้อ
เอาคำคำ <laughs> อุ้ยป่าไหมครับ
พูดอ่ะ ทำมานี่มันสิหลายคักเนาะ
พ่อพี่น้องครับ เนาะ โอ้มันยกยังมันคืนนี่คือคัก
คักอีหลีแล้ว
ครับบ้านน้องก่อนสลุงน้อยก็มียกยังมันคืนกันเลย พระเจ้าได้ลูกป่าสะโดยังครับ
เออ
ได้เรื่อยๆครับพี่น้องครับ
แล้วก็เอาก็เอาแค่
มื้อนี้สองคลิปผมนะครับนะมีป่าแล้วครับทุกที่ที่ไทยได้เห็นแต่ป่าคาบของพี่น้อง
เอ
<laughs> มันมีป่า
โอ้คนขายป่าได้เงินร้อยหนึ่งมื้อนี้ตึกจะว่า
เออ
สิตาย
อืม ได้ ตึกอยู่นี่ขายอยู่นี่เลยใกล้ๆ
อืม อัน ลูกหักเรา
อืม นี่มันบอดมาแล้วมันมาเข่าสะดุ้งบ่
โตอีหยังเนาะบ่อนนี่
ครับ เห็นบ่ไม่เห็นนั่นอยู่แม่นตัวนั่นแหละครับ
โอ้
มา
ปลาขาวคุยลาม
นี่บ่ปลาขาวคุยล่าม
นี่ละปลาขาว
มันมีไข่อยู่นะมันท้องเนาะ
มันมีไข่ให้
ท้องปองๆครับมีไข่ครับ
อืม
ขาวคุยลามครับมันบ่โดดนะครับเนาะ
เอาตรงที่มันก็บ่ได้ยกไง
ครับ
ทำมาให้สิถือที่เนาะ ใช่ไหม ไม่โดดเลย
อืม บ่อนมาแล้ว
มันมันจะบ่อนยุ่งจะบ่อนใต้สะดุ้งลงไปสิ
เอ๊ะ
เออ
โอ้บ่อนอยู่ใต้สะดุ้งนะ มันก็สิมันก็สิได้เรื่อยๆเห็นบ่ถามว่ามามื้ออื่นคันมื้ออื่นฝนบ่ตกนี่มันสิได้บ่
มันก็สิได้สิได้อยู่คือเก่าเดี๋ยวแม่แม่คิดว่า
ครับ ได้เรื่อยๆเนาะ
เพราะว่าป่ามันกำลังขึ้น
ครับ
ชุดนี้ก็สิมาตึกอยู่นี่แหละ
อืม คือดีครับป่าพุ่นป่าบอนดีดีครับพี่น้องพุ่น
อืม
ป่ามันมาแต่ทางไหนมันคือบ่
มันขึ้นมาจากทางใต้
ขึ้นมาสงคราม
ขึ้นมาจากพุ่นละแต่สงครามพุ่นล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันไหลลงไปสงครามพุ่นเลย
ครับ
น้ำ
ไปเรื่อยๆครับได้ได้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นั่นมาสองตัวครับเนี่ย ยังไงดีครับ
นี่ก็ปลาขาวคุยลามมันก็อยู่
นี่บ่ ทั้งสองตัวเลยบ่
ทั้งสองตัว
โอ้
มีไข่พร้อมมันก็เลย
ครับ
ทั้งมันตั้งเต้นบ่เป็นดอกปลาขาวคุยลามตั้งเต้น
เออ เห็นอยู่ที่เต้นเก่งเมื่อปลาขาวหัวแข็งเนาะ
ปลาขาวหัวแข็งปลาขาวซอย
ครับขาวใส่กระเต้นบ่
เต้นปลาขาวซอยตัวขาวๆงามๆเกล็ดน้อยๆหั่น
อืม
ปลากลุ่มหนึ่งเต้นบ่เป็น
ครับ
ตัวคือปลาขาวหัวแข็งนี่ค่ะบ่เต้น
อืม
โอ้ยเบิ่ง
อุ้ย อยู่นาน น้ำมันหนาสะพานครับโดดดีขนาด
ทำมาให้ทางเต้นเนาะ
ครับ อืม ติดใหม่ <laughs> มาเรื่อยๆครับ ปลาละตัวสองตัวครับฟังไงปลาก็ได้เก็บเรื่อยๆ เป็นสะดุ้งที่ว่าเปียงแห้งนะครับเนาะสะดุ้งน้อย ยก <laughs>
ยกสายก็เมียคือเก่าหั่นล่ะ
อืม บ่ตานน้ำมันแต่ว่า <laughs> ยกดูกับเมียเนี่ยแล้วอ่ะ <laughs> คนบ่ได้ยกมันบ่เมียแล้วคนไทย <laughs> แต่ว่าคนยกเมียนี่ คือสิบ่ได้เมียดอกของมันก็ได้กองเสียก็เสียอยู่ <laughs>
กองเชียร์ก็เชียร์ผู้ยก
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วโดนแล้ว
ผู้ยกก็บ่จักเมียอยู่หั่น
โอ้ อืม
แล้วสุภานอนอยู่นี่เด้อ
อืม มาละโตครับมาละโตกันยังดีครับเรื่อยๆ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่ครับ
อืมเห็นบ่
ครับ ฟังทางบุญได้ป่าเขาดีนะครับฟังทางบุญ ครับมาสองตัวครับเนี่ย รุ่นต่อไปครับน้อง รุ่นเรื่อยๆแล้วใกล้ค่ำแล้วล่ะ รุ่นเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ปลากระดีกับปลากีเดิดนี่
อันที่ตึกปลากับกองเชียร์อยู่นี่บ่จ้อย
<laughs>
เออ
กองเสียหลายบ่ได้เมียง่ายเด้อ
ปลามันขึ้นอยู่ซื่อดอกทำมันนี่ให้ปลากดปลาเทียมสิอืดคักปานหยังบัดนี้นี่เออ
เตี้ย กดปลาเสี่ยมหลายมันบ่อยู่นี่
โอ้ยมันก็ขึ้นมาแต่พู้นแหล้วคันมั้นฟ้าใหม่ฝนใหม่สิมันปลาหลายจั่งซี้มันก็
โอ ครับ
อืดไปแล้ว
อืม แม่จักปีเนี่ยอายุจักปีเนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
เท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดสิบเอ็ด
เออ
เจ็ดสิบเอ็ดปีครับยังยกสะดุ้งยัง
อืม
อันนี้อยู่เนาะยังมีแห้งยกสะดุ้งดีอยู่ครับ ยังแข็งแรงอยู่เนาะโอ
แนวมันมัก้จั่งซี้
<laughs> บ่เจ็บบ่ปวดนะ <laughs> เจ้
ก็เจ็บอยู่เจ็บขาอยู่
เออ
แต่ว่าบ่ยืนหั้นล่ะ
ครับ ครับแม่เรานั่งเก้าอี้ยกสบายเลย <laughs> ครับ
มันด่างน้อย
นี่ตัวหนึ่งครับมาเรื่อยๆครับ มา เทียละบ่หลายตัวแต่ว่ามาเรื่อยๆครับ เตรียมตัวที่กลับบ้านแล้วครับเก็บของแล้ว <laughs> ค่ำแล้วครับ
ทำแล้วชั่วเฮาสิไปคั่วปูคั่วปลาอยู่
อืม ปลาก็เอาไปสองรอบแล้วนี่รอบที่สองกำลังเอาไปอีก <laughs> ครับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาสำเร็จกันแล้วครับนะ แอมก็ตึกไปเรื่อยๆแล้วก็สิได้กลับเลยล่ะเอามาเบิ่งปลาอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง <laughs> เออมาเบิ่งปลาอีกเทื่อนึงอืม
เอาเบิ่งลูกเอาถือออก หือ
เพิ่มขึ้นได้ปานใด ก็ได้ถ้วยกว่ากับสองถ้วยพอแล้วครับ
อืม
อืมมึงได้เห็นบ่ เอาปลามันตัวงามครับ
อืม
ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับขอบคุณครับ